สองนาทีกับประกันสังคมนะครับ ผู้ประกันตนได้รับอนุมัติเป็นผู้ทุพพลภาพนะครับ จะได้รับเงินกรณีชราภาพหรือไม่นะครับ เมื่อผู้ประกันตนนะครับ ประสบอุบัติเหตุนะครับ หรือมีเหตุ ให้เป็นผู้ทุพพลภาพนะครับ คุณก็สามารถที่จะได้เป็น บำเหน็จนะครับ บำเหน็จชราภาพหรือได้เป็นเงินก้อน โดยไม่ต้องรอให้อายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์นะครับ คือไม่ต้องรอไปรับบำนาญ คุณรับเป็นบำเหน็จได้เลยนะครับ เมื่อได้รับ เมื่อได้ยื่นเอกสารแล้วก็รับการอนุมัติเป็นผู้ทุพพลภาพแล้วนะครับ เบิกได้เลยเป็นเงินก้อน นะครับ เงินก้อนมาใช้จ่ายมาทำนู่นทำนี่นะครับ พอได้เงินเป็นบำเหน็จแล้วนะครับ เงินชราภาพ นะครับ เงินชราภาพกรณีเป็นบำนาญก็จะยุติไป นะครับ ก็หยุดจะยุติไป คุณก็ได้เป็นบำเหน็จเป็นเงินก้อนไปนะครับ ก่อนจากกันนะครับฝาก แอดไลน์ sso ไทยนะครับ เช็คสิทธิ์ได้ครบจบในที่เดียว สแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อเข้าไปเช็คสิทธิ์เงินสมทบชราภาพ เงินสมทบผู้ประกันตน ประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาล แจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาล การเบิกสิทธิ์นะครับ หรือสิทธิประโยชน์มาตรา สามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ ก็สามารถเช็คได้ หรือวิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบ การเบิกสิทธิประโยชน์ ช่องทางการชำระเงินงานทะเบียนและเงินสมรสอสมทบนะครับ มาตรการเร่งด่วนต่างๆนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทางทีมงานหน่อยนะครับ แล้วก็ ใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลย เดี๋ยวผมมาตอบคำถามทุกท่านอย่างแน่นอน